หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
ผมมาประเทศไทยเนาะตั้งแต่ครั้งแรกเนาะผมมีความรู้สึกแบบทุกชะตาจริงๆเนาะมันมีอะไรสักอย่างที่แบบที่นี่มีความพิเศษเนาะสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจก็คือความน่าสนใจแล้วก็ความหลากหลายของชุมชนในประเทศไทย เพราะว่าเมืองไทยมีความหลากหลายมากเลยครับมันไม่มีที่จะเบื่อไม่มีที่สิ้นสุดที่จะเรียนรู้ได้ 20 กว่าปีที่แล้วผมเป็นอาสาสมัครผมก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของท่องเที่ยวชุมชนผมก็มีส่วนในการช่วยการท่องเที่ยวชุมชนเป็นที่รู้จักมากขึ้นช่วยเชื่อมทางการตลาดอะไรนี้ครับผม หน้าที่ผมก็คือเป็นการค้นหาพันธมิตรครับองค์กรที่เป็นองค์กรชั้นนำเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวสุดคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์พยายามสั่งงานร่วมกันกับองค์กรในประเทศไทยโลกตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์แต่ว่าทั่วโลกครับงานที่เป็นรูปธรรมจริงๆที่มันลงมาถึงขั้นเป็นผลิตภัณฑ์เป็นบริการการท่องเที่ยวมันมีน้อยผมเห็นความตั้งใจจริงๆขององค์กรบพขแล้วก็ partner เราจะออกไปแล้วก็หาองค์กรพันธมิตรที่อยากจะเรียนรู้ร่วมกันทำงานร่วมกันสร้างสรรค์ร่วมกันแล้วก็เกิดรูปธรรมของการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ร่วมกันครับคือเราต้องจุดประกายครับเราต้องมีรูปธรรมแล้วก็คนอื่นเขาจะได้ศึกษาแล้วก็สร้างต่อครับผมเรื่องของโลกร้อนเป็นประเด็นที่แบบสำคัญมากๆครับมันมีความสำคัญในทุกมิติของการท่องเที่ยวแล้วก็ยิ่งเราต้องยอมรับว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยสัดส่วนมากก็ต้องนั่งเครื่องบินมาเพราะฉะนั้นยิ่งเราสามารถแสดงความรับผิดชอบแล้วก็แสดงผลิตภัณฑ์ที่สนุกแล้วก็สร้างสรรค์แล้วก็ทำได้จริงยิ่งเราก็จะเป็นที่น่าเชื่อถือของเพื่อนในโลกครับมันมีวิจัยครับบอกว่าตอนนี้นะนักท่องเที่ยวพร้อมที่จะปฏิบัติตัวเป็นนักท่องเที่ยวที่มีความรับผิดชอบถ้าเขาเห็นว่าประเทศเหล่านั้นภาคเอกชนภาครัฐมีความตั้งใจโอเคเขาก็จะพร้อมให้ความร่วมมือ ถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเสาหลักที่สำคัญมากคือท้องถิ่นจะได้ประโยชน์ซึ่งในประเทศไทยเรามีการท่องเที่ยวชุมชนเยอะเราจะช่วยชุมชนทำการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ net zero ได้อย่างไรเพราะว่าทุกคนอยากจะเห็นผลประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมแต่เขาอยากจะเห็นผลประโยชน์กับคนท้องถิ่นด้วยถ้าเราประสบความสำเร็จในการทำการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ในระดับหมู่บ้านเนาะต่างประเทศจะสนใจเรียนรู้จากเรามากๆครับทุกคนอยากเห็นการท่องเที่ยวเอื้อประโยชน์กับคนในท้องถิ่นคือเมื่อเราคิดถึงการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องของคาร์บอนเนาะทุกคนจะคิดว่าแพงมากต้องมีคนมา audit ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะถ้าเราเป็นโรงแรมใหญ่เป็นบริษัทใหญ่เราก็พอไหวแต่ถ้าเป็น ผู้ประกอบการย่อยในพื้นที่เขาจะทำได้ยังไงซึ่งนั่นนี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็น challenge มากครับที่เราอยากเห็นครับผม
สนับสนุนโดยหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ